สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบสิ่งที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เรื่องคำเป็นคำตาย หลักภาษา แล้วก็เรื่องคำศัพท์ค่ะ นักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ ที่ใบงานที่คุณครูให้ไป คุณครูจะมาเฉลยให้ทราบค่ะว่ามันถูกต้องหรืออย่างไร เก็บคะแนนนะคะลูก พร้อมนะ เฉลยเลยนะคะ อันที่หนึ่งเลย เห็นไหมคะ คำเป็น เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเขียนอะไรต้องนึกก่อน ข้อแรก จะเขียนอะไรคะ ถ้าไม่ใช่คำตาย คำแรกก็ต้องเป็นคำว่า เจดี ถูกไหมคะ คำที่สองค่ะ เก้าอี้ คำที่สามล่ะคะ ต้องไม่มีตัวสะกดที่เป็นแม่กบฏนะลูก ภูเขา คำที่สี่ล่ะคะ มีนู่นมีนี่มีผักมีปลาก็คืออาหาร คำที่ห้าค่ะ ม้าลาย คำที่หกค่ะ ปลาชนิดนี้รู้จักไหมคะ ทำลูกชิ้นอร่อยมาก ปลากราย คำที่เจ็ด สร้อย หรือสร้อยคอ หรือสายสร้อยก็ได้หมดเลยค่ะ คำที่แปด คำว่าหอย คำที่เก้า คำว่าบ้าน กระท่อมไม่ได้นะ กระเป็นเสียงสั้นนะคะ สุดท้ายค่ะ สิงโต ทีนี้คำตายบ้าง แม่กกตัวแรกเลยค่ะ คำว่า นก คำที่สองค่ะ เห็นเป็นแผ่นมองหน้าตัวเองได้ คือคำว่ากระจก คำที่สามเนี่ย ได้เยอะมากเลยค่ะ นักเรียนจะเอาคำว่ารูป ภาพก็ได้ คำว่ากรอบรูปก็ตายค่ะ หรือคำว่าภาพวาด ก็ตายค่ะ ได้หมดเลยค่ะ สามคำนักเรียนใส่อะไรมาครูให้นะคะ ต่อไปคำที่สี่คำว่ามะระ คำที่ห้าตรงๆค่ะกะทะ คำที่หก ระนาด เห็นไหมตายหมดเลย คำที่เจ็ด ต้องเป็นลูกอะไรคะ ลูกไก่ไม่ได้นะต้องเป็นลูกเจี๊ยบ หรือลูกนก เท่านั้นนะคะอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ตัวนี้สิ ยาวมาก4พยางค์แต่เป็นคำตายหมดเลยค่ะ นก กระ จอก เทศ ได้หมดเลยเห็นไหมคะ ตัวต่อไปคือตัวกระรอก สุดท้ายค่ะ วิทย์ ก็ตายทะก็ตาย ยุก็ตาย วิทยุ เห็นไหมคะ เก็บคะแนนได้หรือยังคะด้านบนนี้10ด้านล่างอีก10ใส่ไว้นะคะ ต่อไปค่ะใบที่2เลยค่ะ ใบที่2ก็จะเป็นเรื่องของ พยางค์ คำหลักภาษาปนกันอยู่นะคะเรื่องการอ่านบ้าง ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าพยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้งแล้วต้องมีความหมาย ต้องมีความหมายตรงนี้แหละ พยางค์เนี่ยเปล่งออกมาหนึ่งครั้งมีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไมคะ ผิดค่ะ ข้อ2พยางค์หนึ่งพยางค์สามารถเป็นคำได้ไหม ได้ไม่ได้ คำหนึ่งพยางค์มีไหมคะ พ่อแม่ลูกกินเพราะฉะนั้นถูกนะคะข้อนี้ ข้อ3คำต้องประกอบด้วยเมื่อวานเพิ่งสอน เสียงรูปและความหมายทีนี้อะไรคือรูปนี่ค่ะ พยัญชนะสระและวรรณยุกต์อันนี้รวมกันเป็นรูป เพราะฉะนั้นครบแล้วนะคะคำจะประกอบด้วยเสียงความหมายและรูปถูกต้องนะคะ คำหนึ่งคำมีความหมายแต่หนึ่งพยางค์อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ใช่หรือไม่ใช่ไงลูกตอบถูกค่ะ การหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่านจะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องได้ดีได้ลึกซึ้งและเข้าใจความคิดของผู้เขียนที่แอบไว้ด้วย ถูกต้องทีเดียวค่ะใช่เลยช่วยเราได้มาก การหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่านผู้อ่านเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องได้ดีมากขึ้นและเข้าใจข้อคิดของการแฝงไว้ในเรื่องก็ถูกอีกนะคะ การนำความรู้ความคิดจากการอ่านการฟังไปใช้ในการดำเนินชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับเนื้อหาของเรื่องที่อ่านใช่เลย การอ่านและการฟังทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมาก อาทิเกิดจินตนาการ ได้ข้อคิดคติคำสอนที่มีคุณค่า เห็นตัวอย่างที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติ สุดยอดมากค่ะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนควรนำไปใช้นะคะ อักษรสามหมู่คือไตรยางศ์ มีอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ใช่หรือไม่ใช่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่ กจดตดตบปอ เป็นอักษรกลาง9ตัวใช่ไหมคะ ใช่ อักษรคู่อักษรเดี่ยวอยู่ในหมู่อักษรต่ำมี24ตัว ต่ำคู่ต่ำเดี่ยว ต่ำคู่14ต่ำเดี่ยว10ถูกต้องค่ะ อักษรเดี่ยวทั้งหมดมี10ตัวคือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก มีตัวประหลาดอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ชอเชอไม่ใช่นะลูก ต้องมีตัวรอจุฬาอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ เขาหลอกเรา คำเป็นคือคำที่ประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกาถูกค่ะ หรือคำที่มีตัวสะกดก็ต้องเป็นแม่กงก้นก้มเกยเก้ว แม่นมยวงไงลูกใช่ไหม เพราะฉะนั้นถูกหรือผิดข้อนี้ ถูกค่ะ คำตายคือคำที่ผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกา และมี กบฏ เป็นตัวสะกดเนี่ยที่เราจำใช่ไม่ใช่ ถูกต้องนะคะ คำที่ผสมกับอัมไอไอเอาถือว่าเป็นคำตาย เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นค่ะ เพราะอะไร เพราะอัมมีมอทาบหลัง ไอเหมือนกับยอสะกด เอาเหมือนวอแหวนสะกด จำได้ไหม อ้าว เก็บอีก15คะแนนลูก เก็บเลยค่ะ ใบสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ที่ครูให้ทำ จับคู่ไงคะ นักเรียนเปิดสมุดดูหรือเปล่า สังขยาคืออะไร ใครตอบขนมอีกจะโดนตีนะ สังขยาคือ การนับการคำนวณไทยโบราณค่ะจอจาน มานี่เลยปั๊บ ศิลาจารึกคืออะไร คือแผ่นหินที่เขียนหรือจานให้เป็นรอย มานี่เลยค่ะ มานี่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 ตอประตักค่ะตอประตัก สองหัวนะ มหัศจรรย์แปลว่าอะไรคะ มหัศจรรย์ หมายถึงแปลกประหลาดอย่างมาก มานี่ค่ะ ชอช้างลูก เอาชอช้างไปใส่ คาวบอย พี่โมก ขี่ควายใช่ไม่ใช่ คาวบอยคือ คนเลี้ยงวัว อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าโคบาล ข้อชอเชอค่ะ ชอเชอ ชอเชอนะคะ ปะโกด จำได้ไหมคะ ปะโกดคืออะไรลูก100แสนล้านไงคะ ข้อกอไก่ เอากอไก่ไปใส่ค่ะ ฉาง เหมือนชื่อบ้านเราเลยใช่ไหม ยุ้งฉาง เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ ฉางหมายถึง สิ่งปลูกสร้างใช้เก็บข้าวเก็บเกลือเก็บสัมภาระเก็บ ผลิตผลของชาวนาค่ะ ทอผู้เฒ่า ภูมิปัญญา คือพื้นความรู้ความสามารถ อันนี้เรามักจะใช้กับของคน โบราณหรือคนในชนบท เป็นตัวความรู้เป็นองค์ความรู้ที่เขาสรุปและตกผลึกกันมาหลายชั่วคนนะคะ เรียกว่าภูมิปัญญา โกด เป็นหน่วยการนับ ใช่ไหมคะ โกดคือ10ล้าน ข้อยอหญิงลูก ข้อยอหญิง โกดคือข้อยอหญิงนะคะ ต่อไปประดิษฐ์ ประดิษฐ์คืออะไร ประดิษฐ์ก็คือคิดขึ้น ทำขึ้น สร้างขึ้น อยู่ตรงนี้เอง ใกล้ๆกันชอช้างค่ะ เบิง เบิงเป็นกริยานะคะ ส่วนมากใช้กับควายนะ แต่คนถ้าสตันแล้วยืนมองจ้องแบบนั้นก็เรียกเบิ่งได้ค่ะ เป็นภาษาอีสานนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่า ข้อจ้องดู แงนดู แล้วก็สตันอยู่อย่างนั้นแหละ เป็นภาษาถิ่นอีสานนะคะ งองูค่ะลูก ทิวทัศน์ ทิวทัศน์หมายถึงลักษณะของภูมิประเทศ ข้อคอควายเลยค่ะ โอ้ยพันกันใหญ่แล้ว ข้อคอควายนะคะ ทิวทัศน์ แอก แอกก็คือเครื่องที่ไว้วางบนคอวัวหรือควาย เทียมใช้เทียมแอกเนี่ยเพื่อจะต่อกับคันไถไถนา หรือเทียมเกวียนก็ได้นะคะ เราก็เลยมีที่มาของสำนวนคำว่าปลดแอก คือเอาแอกที่มันหนักเนี่ยออก หมายถึงปลดเปลื้องภารกิจ ฝัด ฝัดนี่ใช้ในการ ทำให้เปลือกข้าวที่ถูกตำแล้วเนี่ย หลุดออกไป ก็คือการแยกของเบา โดยใส่กระด้งเข้าไปนะคะ แล้วก็ของที่มันหนักก็เราก็กระดกกระดกของหนักมันก็จะลอยตก ส่วนของเบาเมื่อลอยแล้วมันจะปลิวออกไป แยกเปลือกข้าวออกจากเมล็ดข้าวนั่นเอง สนตะพาย สนตะพายคือไหนคะ เอาเชือกร้อยจมูก สนตะพายมีไว้ทำอะไร ใช้งานสัตว์ค่ะ เพราะเราบังคับมันมันคงพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง เราจะต้องใช้การบังคับโดยร้อยเชือกเข้าไป พอมันเจ็บมันก็ยอมเราเนาะ สงสารจัง ข้อสุดท้ายค่ะ ปลดระวาง แม่ควายที่ปลดระวาง ก็คือเหมือนเรือที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ปลดระวางก็คือหมดหน้าที่ เป็นข้อดอชดา ถูกไหมคะ เก็บอีกเท่าไหร่คะ เก็บหลักฐานไว้ให้ครูนะ ทำแล้วก็อยู่ในสมุด คะแนนก็อยู่ในสมุดนะคะ อีกหนึ่งอัน อันนี้แถมจากที่ตรวจเมื่อวาน แถมจากที่ตรวจเมื่อวานครูจะมาอธิบายให้ท่อนแรกก่อน ที่ตรวจเมื่อวานนะคะ ปริยนุชดาวคณะปีนี้เรียนดีสวยหวาน คำว่าดาวคณะหมายถึงคนที่โดดเด่น มันก็เลยถูกค่ะ เพราะมันมีความหมายโดยนัยอยู่ แม่กำลังตัดผมทรงหน้าม้าให้ลูกสาว ผมทรงหน้าม้าไม่ได้มีความหมายโดยนัยนะคะ เป็นทรงเดียวกับที่หน้าม้ามันมีอะค่ะ เขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบตั้งเป็นชื่อทรง แต่ไม่ได้เป็นความหมายโดยนัยยะนะคะ ข้อนี้ก็เลยผิด ฉันทำยำวุ้นเส้นแต่ปรุงไม่อร่อยเค็มนำ อันนี้ก็หมายถึงรสเค็มธรรมดาธรรมดา ก็ไม่มีความหมายโดยนัย แพรวาใส่ชุดสวยหวานเดินชมสินค้าในห้าง คำว่าชุดสวยหวานหมายถึงสีชมพู สีพาสเทล สีฟ้า สีอ่อนๆนะคะ ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูเหมือนกับสาวน้อย สวยหวาน คือสวยแบบบอบบาง น่าทนุถนอม คำว่าหวานในที่นี้เป็นคำความหมายโดยนัยนะคะ รัฐบาลรวบเจ้าหน้าที่ที่กินค่าหัวคิว ค่าหัวคิวมันกินกันได้ไหม กินในที่นี้เป็นความหมายโดยนัยยะว่ารับไว้ คนที่รับค่าหัวคิว ก็เรียกว่าโกงกินนั่นแหละคำเดียวกันเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เอกกำลังถังแตก จึงไม่ดูแลครอบครัว คำว่าถังแตกในที่นี้ หมายถึงภาชนะที่มันแตกกระจาย เก็บกักอะไรไว้ไม่อยู่ ก็คือไม่มีเงินนั่นเอง เงินหมดค่ะ ใช้คำว่าถังแตก มันก็เลยมีนัยยะ ถูกต้อง อาร์ตทำตัวเป็นไดโนเสาร์ไม่เอาโซเชียลมีเดีย ตัวนี้หมายความว่ายังไงคะ ไดโนเสาร์เป็นตัวแทนของความเก่าล้าสมัย ไม่ทันสมัย ก็มาเรียกคนที่ไม่ อะไรล่ะไม่อินเทรนว่าเป็นพวกไดโนเสาร์เต่าล้านปี หมาหัวเน่ามาหลายวันแล้วแม่กำลังใส่ยาให้อันนี้ไม่ใช่สำนวนนะคะหมามันหัวเน่าจริงๆก็เลยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ยาใจดำน้ำไปจนจบเพลงดำน้ำตัวนี้แปลว่าอะไรลูก หมายถึงไม่รู้เนื้อหรอกงึมงำงึมงำร้องมั่วๆไป เขาเรียกว่าดำน้ำคือไม่โผล่เอากริยามาจากการดำน้ำนั่นแหละ ก็เลยมีความหมายโดยนัยก็ต้องถูกนะคะ นักข่าวพากันปิดปากสนิทไม่เอ่ยถามอะไรอีก ปิดปากตัวนี้หมายถึงอะไร เงียบ นัยยะของมันเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกนะคะ อ้าวอีกซีกหนึ่ง พ่อสอนน้องนับดาวบนฟ้าโดยใช้กำมืออันนั้นไม่มีนัยยะนะคะดาวตัวนั้นคือดาวจริงๆวันนี้พวกเราช่วยกันเป็นหน้าม้าเชียร์นักร้องหน้าม้าคำนี้แหละหมายถึงคนที่เราไปแอบบอกเขาไว้ว่าทำอันนี้ให้หน่อยทำอันนู้นให้หน่อยไม่ได้ตั้งใจเชียร์จริงค่ะถูกไหว้วานมาเขาเรียกว่าหน้าม้าลูก เป็นนัยยะนะคะ เศรษฐีบ้านนี้เค็มมากไม่ยอมใช้เงินทำอะไรง่ายๆเค็มในที่นี้ไม่ได้หมายถึงรสเค็มนะคะหมายถึง ขี้เหนียวกระเบียดกระเสียนไม่ยอมใช้เงิน ขนมร้านนี้หวานอร่อยมานานแล้วหวานตัวนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนอกจากรสชาติก็เลยผิดนะไม่ใช่นะคะ อาหารที่เรากินทุกวันต้องเน้นคุณภาพกินตัวนี้ก็หมายถึงกินธรรมดานี่แหละ เนาะ ต่อไป พ่อเป็นคนทำถังแตกแล้วเก็บไปทิ้งไม่หมดอันนี้ไม่ได้มีความหมายโดยนัยก็คือถังเนี่ยมันโดนพ่อทำแตกเท่านั้นเอง ลิงพวกนี้เอาแต่เล่นไม่ตั้งใจเรียนอันนี้ไม่ใช่ลิงจริงๆนะคะหมายถึงเด็กซนๆนะคะก็เลยเป็นคำนัยยะด้วย เขาถูกหล่นสนตะพายใช้งานมานานแล้ว สนตะพายตัวนี้คือเขาไม่ใช่ควายนะแต่เขาถูกบังคับ หรือถูกทำให้ยอมโดยผู้หญิง เขาก็เลยใช้คำว่าสนตะพายคล้ายๆกับควายที่มันยอมอะค่ะ เธอนี่ปลาหมอแท้ๆเลยพูดอะไรไม่ระวังตัวปลาหมอตรงนี้ไม่ใช่ปลานะคะแต่หมายถึงคนที่ตายเพราะปาก คนที่พูดไม่ดีคนที่พูดไม่ระวัง ครูให้การบ้านเข่งใหญ่เมื่อไหร่จะเสร็จ เข่งใหญ่ไม่ได้แปลว่าให้เป็นเข่งแต่หมายถึงให้มากๆมีความหมายลักษณะเดียวกับผลไม้เข่งใหญ่ประมาณนั้นนะคะก็เลยต้องขีดเครื่องหมายถูกค่ะ ทีนี้มาดู ไอยราบุปผานงรามพเยียหัสดี ภาชีมาลีสิงขรพทูกุญชร คชาธานอัสดรคีรีกรี สิคริน บรรพตอาชาณภากาศบังออนนงนุช พนมเยาวมานนงพงาพโยมและคักขนาน เอามาแยกได้ดังนี้นะคะ หญิงสาว เยาวมานนงราม นงพงา พระทูบังออน นงนุช มีอีกนะ อนงสตรี นงราม เยาวเรโอ้เยอะเลยค่ะ ต่อไปภูเขาล่ะคะ บรรพต พนม สิงขร คีรี สิคริน ภูผา สไลโอ้เยอะแยะอีกแหละค่ะ ช้างก็จะมีอัยรา คชาธาน กรี หัสดี กุญชร มีอีกนะคะ มีฉัตรทัน มีเอราวัณ มีคชาภา มีคชะ ดอกไม้ ดอกไม้เยอะมากเลย แต่ครูให้มาแค่3คำ บุปผามาลีพเยีย บุษบาก็ดอกไม้ค่ะ นะคะ ยังมีอะไรอีกล่ะ ที่แปลว่าดอกไม้ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราเรียนในวรรณคดีเราจะเจอนะคะ ต่อไปค่ะ ม้าค่ะ ภาชีอัสดรอาชา อาชนัยก็ใช่นะคะ แปลว่าม้าเหมือนกัน ท้องฟ้าที่ให้มามี3คำคือนภากาศ พโยม คัคคนาน นอกจากนั้นยังมีหาว ยังมีอัมพร ทิคัมพร พวกนี้เป็นคำไวยพจน์ทั้งนั้นเลย เก็บงานที่ส่งให้ดีๆนะคะ ตรวจเก็บคะแนนให้ดี เปิดเทอมมาครูจะใส่คะแนนให้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ